บ๊ายบาย พ่อไปทำงานค่ะ ส่งพ่อไปทำงานนะคะวันนี้
อยากเอารถใหญ่ไปแล้วมันเป็นตายาก
บ๊ายบายพ่อลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายพ่อเร็ว ฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ได้ไหนบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายทำไง บ๊ายบาย ผู้ละตัวขี่รถพ้นไปผู้ละเพิ่นก็สิบ๊ายบายทีหลัง นั่นไง บ๊ายบายพ่อเลย บ๊ายบาย พ่อไปทำงานแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย โอ้ ไปนู่นละ โอเค โอเคไหมคะ ยังไม่บ๊ายบายเลยเหรอ มาไปนอนดีกว่าเนาะ จบคลิปดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ